ภาษาภาษีกันน่ะ แต่มันเป็นคนลาว คนเมืองจันทน์พุ้น
ค่ะพ่อ
เจ้าก็เฮ็ดทะเบียนถูกต้องหมดทุกคนนั่นล่ะ
ลูกเข้าในกล้องแล้วเด้อพ่อนี่ เข้ากล้องแล้วเด้นี่
เอาแล้วบ่
<laughs> เอา ถ่าพ่ออยู่เนาะ อ้าว พ่อคือมิดมีแท้ แต่ว่าก็คิดเด้ คิดว่าพ่อนี่ เฮ้ย ลาวสิไปอันหม่องเกิดสงครามพุ้นบ่ เฮ็ดจั่งใดวะ
อยู่สวนทุเรียน อยู่หม่องจังหวัดสุรินทร์ก็ไปตรงนั้นก็กำลังสิทำ กำลังสิปลูกกัน ก็บ่ได้คือกัน ถอนอพยพมาคือกัน
บ่พ่อ โอ้ย อันเอฟซีคอมเมนต์มาว่า พ่อดาบคือนานมาแท้ ว่าซั่น
น่าจะมาช้าก็ได้คือเก่าหรอก หวยซองละแสน หวยซองละแสน หวยเล็กทำพิธีมันแตกทั้งสองอย่างเนี่ยมันนะ
หวยซองละแสนนี่ วิ่งบน 2
2 กับ 6
ฮะ
2 กับ 6
ไว้ลูกลง 2 ตัวเดียวละพ่อเอ้ย
แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าอยู่ทางไลน์คุณพ่อ คุณพ่อให้ชุดเต็มนั่น แตกสามตัวเด้
อันนี้พ่อให้ 625 กับ 925
ก็แสดงว่าบ่ได้โค้งสุดท้าย
บ่แล้วพ่อ บ่โทรมาลูกก็บ่กล้าโทรไปหาพ่อ เพราะว่าย้านพ่อแบบที่ว่าแนว เอฟซีพ่อหลายเนาะ
ก็นั่นแหละว่าโค้งสุดท้ายบ่ได้ ก็ให้เขาเจ้า 225 เนาะ มันก็เลขสามหางนั่นล่ะ เลขสามหางตัดกันออกนั่นน่ะ
โอ้ แต่ตั้งแต่อันหางเดียว โอ้ ตั้งแต่สองคู่นี่ โอ้ สองตัวนี่ก็ถืกคักละพ่อ
ก็ถืกละ 5225 นั่นน่ะ
แม่น
แต่เอฟซีเขาเจ้า เพราะมันซื้อซอยแค่หน้าด้านที่ทุกคนน่ะ บ่ มันแตกสามตัวแล้ว
โอ้ กะสิซ่องโค้งสุดท้าย ซ่องอื่นเพิ่นกะสิได้อยู่เนาะ ของแม่ครัวบ่ได้แม่พ่อ
ก็ธรรมดาแล้ว มันพอยาก ช่วงยาก ยากนี่แหละ ยากกันบักเขมรนี่แหละ
เออ เป็นจังไดล่ะพ่อ อันระเบิดลงสวนทุเรียนเฮาบ่
บ่ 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 มันก็ไกลกันอยู่ดอก
ใครอยู่คันว่าซั่น
มันก็ไกลอยู่ แต่ว่าคันเขาหมุนปลายกระบอกปืนมา มันก็บ่ไกลเลยซ้ำเหมือนกันน่ะ
ค่ะพ่อ โอ้ย ลูกก็ว่าอยู่ โอ้ย พ่อนี่เป็นจังได๋น้อ คือแม่นกลับไปเบิ่งลูกน้องอยู่สวนทุเรียนบ่น้อบัดนี้ว่า คือบ่มี
กลับมาแล้ว
คือบ่มีโอกาสสิได้เฮ็ดเลขบ่ เสียงปืนกระหน่ำนี่ว่า
มาแล้ว โอ้ย เฮ็ดเลขบ่ยากนะ เลขซอง หวยซองเนาะ เขาส่งมาแต่มื้อแรกพุ้นเนาะ
บ่พ่อ
ถืกมาปุ๊บก็ส่งปุ๊บปุ๊บ เขาโอนเงินให้เขาโลด ต้องเงินแค่แสนเนาะ บ่ยากบ่ซ่าในงวดนี้คือกันนั่นแหละ
ลูกก็บ่กล้าโทรหาพ่อ ย้านพ่อยากเนาะ
ก่อนอื่นก็สวัสดีเด้อ เอฟซีช่องแม่ครัวพารวย คุณพ่อดาบเซียนยอง ก็บ่แม่นหนีจากหมู่เจ้าเด้อพี่น้อง
ค่ะ
มันยากมันง่ายขึ้นฮอดคือเก่าล่ะพี่น้อง
ค่ะพ่อ
เพราะว่าหยังบางทีผมก็ มันแนวผู้เฒ่าผู้เดียวเนาะพี่น้อง ทุเรียนมาหลายสวน แล่นหน้าแล่นหลัง
ค่ะพ่อ
ก็ฮักทุกคนเลยพี่น้อง
พ่อ
แม่นหยังก็ร่วมทำบุญกับแม่ครัวเด้อพี่น้อง เว้าส่ำนี้ละ
พ่อ แม่ครัวขอส่งข่าวไปทางสายเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ขอเชิญพ่อร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาวแม่ครัวเด้อ
วันไหนอะลูก
วันที่ 26 เป็นวันรวม 26 ธันวาคม แล้วก็วันที่ 27 เป็นวันถวายกุฏิและก็ห้องน้ำ
ครับ ครับผม
ถ้าพ่ออยากจะร่วมบุญก็ร่วมได้เด้อพ่อเด้อ หรือว่าเอฟซีพ่ออยากจะร่วมบุญมาทางแม่ครัวก็ได้เด้อพ่อเด้อ
ครับ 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 บ่มีปัญหา เดี๋ยวสิเว้าในคลิปนี้แหละ
ค่ะพ่อ
ครับ พี่น้องเอฟซีก็ได้ยินแล้วก็คุณพ่อดาบเซียนยองก็รับเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นนำคือกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ฟังดีๆเด้อ คันผู้ใดถืกหวยซองละแสนซองนี่กับเลขทำพิธีครั้งละ 20,000 อำเภอแกลงนี่ ให้ร่วมทำบุญกับแม่ครัวพารวยเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ทานน้อยทานหลายบ่ได้ว่า
ค่ะ
ขึ้นกับอีพ่ออีแม่น้องนุ่งสุผู้สุคนนั่นแหละ
ค่ะพ่อ
เฮ็ดจังไดก็ได้ นั่งก็ได้ นอนก็ได้
มั่นใจ มั่นใจคืองวดว่างหันอยู่บ่พ่อ
แม่น แม่นพี่น้อง
เออ งวดว่างหันก็ว่ามันคักอยู่ดิ พ่อให้วิ่งบนนี่ 2 กับ 6 โอ้ย ลูกใส่ 2 ตัวเดียวแล้ว
ฟังเด้อพี่น้อง หวยซองละแสนเพิ่งมาเด้พี่น้อง เพิ่งมางวดแรกอะพี่น้อง มาก็แตกสามตัวเลย แต่ว่าคุณพ่อดาบเซียนยองบ่ทันให้เพิ่น เพราะว่าสิเอาอีกจักคลิป เอาโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะพี่น้อง
ค่ะพ่อ
เลยยอมๆให้ 6 625 925 พี่น้อง แต่ว่า 225 บ่ทันได้ให้ คิดว่าเอาโค้งสุดท้ายพี่น้อง
เลยบ่ได้ซ้ำ
เลยบ่ได้ซ้ำ แต่พี่น้องก็ได้สองตัวเอาละพี่น้อง
เอา บ่เป็นหยังพ่อ เอากันใหม่เฮารอบนี้
เอากันใหม่พี่น้อง ทุกคู่ทุกคนก็รอพี่น้อง
เอาเป็นหวยซองละแสนคือเก่าบ่พ่อ
ร่วมกันเลย เอาแบบโค้งสุดท้ายเลยพี่น้อง
เอาหวยซองละแสน
หวยซองละแสน บวกกับหวยทำพิธีอำเภอแกลงครั้งละ 20,000 คือกัน บางหันเพิ่นก็แตกคือกัน
ค่ะพ่อ
แตกสามโตคือกันพี่น้อง
ค่ะ
เอาเลย งวดนี้ก็ส้นกัน
วิ่งบนก่อนบ่พ่อ
เออ หวยซองละแสนวิ่งบนนี่ 2 กับ 9 เลยพี่น้อง
วิ่งบน
วิ่งบน 2 กับ 9
2 กับ 9 โอเค
นั่งก็ได้ นอนก็ได้ วิ่งตัวใดก็ได้ หมดทุกตัวเลยพี่น้อง วิ่งตัวใดก็ได้ มาแน่
โอเค จับคู่พ่อ
จับคู่เลขสองหางนะเด้อพี่น้อง คันเว้าตรงๆ หางเดียวนั่นแหละ แต่เฮาก็ แต่เฮาหมุนประตูกัน แต่เพิ่นเขียนอยู่ในซองมาให้ 229
229
และก็ 292 พี่น้อง
292 ค่ะพ่อ
ส่วนตัดทางเล่นก็ 9229 พี่น้อง บนอย่างเดียว
92 29 อย่าว่า 22 อีกเด้อพ่อ
ก็เขาบ่เขียนมาให้เด้ 22 เนาะ
แม่น บ่ออกอีกเนาะพ่อเนาะ
ออกบ่ออกพ่อบ่รู้ แต่เขาบ่ อยู่ในซองจดหมายน่ะ
บ่มี
บ่มีครับ
แต่ว่าคันพี่น้องเอฟซีมักก็จัดไปอีกได้
ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา แต่ว่าคุณพ่อดาบเสียย่องนี่มั่นใจว่า 229 เด้อพี่น้อง
โอ้ ตัวเน้นตัวหนักคือ 229
แม่นครับ
ค่ะ
และส่วนเลขเพิ่นก็เพิ่มมาอีกสองหางพี่น้องบาดนี้
เลขทำพิธีบ่พ่อ
บ่ เลขซองละแสนเนี่ย เพิ่นเน้นเลขล่างให้บาดนี้
อ๋อ ล่างบ่พ่อ
แม่น
ค่ะ
อันนี้อยู่ในซองหวยซองละแสนมาจากกองสลากจังหวัดสตูลเด้อพี่น้อง พังงาพุ้นน่ะ
ค่ะ
นี่คือ 52 25 21 12 นะพี่น้อง
กลับพร้อมบ่พ่อ
แม่น กลับให้เบิดเลย
25 52 21 12
วิ่ง 2 กับ 5 เด้อพี่น้อง
วิ่งล่างนี่คือวิ่ง 2 กับ 5
แม่นครับ
ค่ะ
เน้นบัด เน้นครับ
วิ่งล่าง
เน้น 25 เด้อพี่น้อง
2 กับ 5
เน้นเลยคู่นี่ 2 กับ 5 พี่น้อง
เน้นคู่ใดก็พ่อ
คู่ 52 25 พี่น้อง
เน้นคู่ 52 25
คันได้ยินแล้วให้ฟ้าวไปหาซื้อได้พี่น้อง เอาบาดนี้เพิ่มเข้าไปเลขอำเภอแกลงพี่น้อง มันมาจังใดล่ะพี่น้อง
ค่ะพ่อ
งวดว่าหันมันก็มาซ้นกัน งวดนี้ก็ซ้นกันคือเก่าพี่น้อง
ค่ะ
มาซ้นหยังมาทีพี่น้อง เลขทำพิธีอำเภอแกลงจังหวัดระยอง อยู่สวนเรียนรู้สวนทุเรียนของคุณพ่อดาบเซียนระยองพี่น้อง
ค่ะ
อันนั้น 113 ไร่พี่น้อง
ค่ะพ่อ
ก็ทำพิธีแล้ว
อันใดล่ะพ่อ
เลขวิ่งบนเม็ดเดียวคือเลข 2 แล้วพี่น้อง
เลขทำพิธีนี่
แม่น
วิ่งบน 2 ค่ะ
จับคู่หางเดียวคือ 229 พี่น้อง
ตัวเดียวกัน
แม่น หวยซองแสนยังมาสองตัว สองหางเลย อันนี้ทำพิธีได้หางเดียวพี่น้อง
ค่ะพ่อ
แต่มันก็หมุนหกประตูคือเก่าน่ะ มันเบิ่งแล้วมันบ่ได้ถึงหกประตู มันสามประตูบ่แม่นบ่
ค่ะพ่อ
สามสี่ประตูนี่ประมาณนี้ มันบ่ยากเลยพี่น้อง อยากได้เงินแสนก็เฮ็ดเอา
ค่ะพ่อ
อยากได้เงินล้านเฮ็ดเอา บาดนี้เลขล่างเลยพี่น้อง บาดนี้
ค่ะ
เลขล่างเพิ่นให้ 25 ครับ 21 พี่น้อง มันซ้นกันคือเก่าพี่น้อง
โอ้ เป็นเลขตัวเดียวกันคือเก่า
แม่นครับ มันซ้นกัน งวดก่อนก็ซ้นกัน แต่ว่างวดก่อนน่ะ ย้ำเด้อ งวดก่อนเลขล่างบ่มาพี่น้อง แต่เลขบนมัน เลขบนเพิ่นแตกสามตัวพี่น้อง ก็แตกตกกลับแล้วก็ซ้ำแตกเบิดกับพี่น้อง เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายมันมา 225 นะพี่น้อง
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันพี่น้อง ดีแล้วละ บ่ได้หลายตัว บ่ได้คิดพะวงพี่น้อง
โอ้ มันก็คือกันกับงวดเมื่อกี้นี่ตัวนี่กันวางซั่น
ครับผม
อ๋อ ก็แสดงว่า
ก็รออยู่พี่น้อง ก็รอถ้าออกสุดท้าย เพราะว่าคันออกไวเจ้ามือเขาเจ้าสิอั้นพี่น้อง เว้าแบบตรงๆ น่ะ คันเอฟซีได้ยินแล้วก็ คันถืกเลขถืกเบอร์แล้วก็ อย่าลืมร่วมโทรจดหมาย โทรศัพท์ไปร่วมทำบุญงานลูกสาวแม่ครัวเด้อพี่น้อง
ค่ะพ่อ
คุณพ่อมือน้อยๆ ขอฝากเด้อพี่น้อง ขอฝากการทำบุญ
ค่ะ
คุณพ่อนี่มันยาก ยากอีหลีล่ะ เพราะว่ามันแล่น เพราะอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นหลายอย่าง เพราะว่าเราไม่รู้หรอก เพราะว่าจังหวัดอุบล จังสุรินทร์ จังซี่แม่นนะพี่น้อง มันหลายอย่างนะพี่น้อง
ค่ะ
แต่ก็เอาใจช่วยพวกน้องๆ นุ่งๆ สตอกอาหารทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้อง
ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยพ่อบาดนี้ ลูกลงเบอร์โทรแม่ครัวไว้พร้อม ถ้าไผโชคหมานหรือว่าอยากจะร่วมบุญกะร่วมมาทางเบอร์โทรนี่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวลงเบอร์โทรแม่ครัวไว้แล้ว อ่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อดาบเซียนระยองกะ งวดที่ผ่านมากะว่ามันคักอยู่ดิ สามตัวก็ลงไปคู่เดียว เลขตัวเดียวกัน 625 925 วิ่งบน 2 แล้วกะสองตัวก็คือ 25 เม็ดเดียว แต่เลขมาออก 52 กะซ้ำเลขออกถืกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอารอบนี้พ่อดาบเซียนระยอง หวยซองละแสน วิ่งบน 2 กับ 9 สามตัวมีสองคู่ 229 292 จัดไป 2992 ถ้าผู้ใดจะเล่น 22 อีกเล่นได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นเลขสามประตู แล้วบาดที่นี่เลขทำพิธีอำเภอแจง งวดละ 20,000 วิ่งบน 2 จับคู่กับ 229 ตัวเดียวกันพี่น้อง เลขมาชนกัน แล้วก็วิ่งล่าง 2 กับ 5 จัดล่างให้ 5225 2112 เอา ไผเคยโชคหมาน ไผเคยโชคดีนำพ่อดาบเซียนระยอง ตามกันต่อ เอา ไผอยากจะร่วมบุญ อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับลูกสาวแม่ครัวกะ ร่วมมาทางเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 0981927925 หรือว่าจะโทรไปทางพ่อดาบก็ได้คือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีเช่นกัน ขอเอฟซีรวย
ค่ะพ่อค่ะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อดาบเซียนระยอง พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ใส่ปีใหม่สู่คู่สู่คน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ